สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอฟซี FC, บัตทุกคนเนาะว่าจะเป็นทางในแหละกับต่างประเทศเนาะเอาเมื่อนี้มาพบพ่อกับสาวสีเนะพ่อแม่พี่นอ้องมาเก็บเมื่อนี้เมื่อนี้จะมาเก็บผิกเนาะพอาะนนี่หาแรงปีนี่ก็กินเบดปีเนาะเพราะว่าห้าวหดน้ำอยู่ตลอดเนะาะแต่ว่าหลังจากอ่าสววงลงไฮลงหน้าฝนตกแล้วฝนตกใสแบบเป็นมาอีกซ่นอีกวันนื่นี้บางเนียพ่อแม่พี่น้อง กำลังดกอ่าอันชั้ีก็จะเก็บฟังฟังทั้งนั้นไงเนาะวันนี้อ่ะนิเม่พิ่นกับโบยู่เนาะเพิ่นโบยู่วันนี้ชั้ีก็จะมาเก็บบบดนี้ฮะเนาะปกติคันดีเม่พิ่นอยู่เก็บเก็บโบทันเพิ่อนกอกเนาะเพิ่นจะมาจอบตลอดเนาะอ่าสุกต้นหนึ่งกะยงังอีกเนาะเอ้าไม่น,นีกะมาเก็บพริกเนาะไม่มีชนนั้นสี่พูดอะ่ะอ้า เก็บอยู่ในผมเบิ่งเศษซีจะให้เบิ่งเนาะอันนี้หาจะปลูกใส่พนพนปลวกนะพ่อแม่พี่น้องพนปวกเนาะทีมันเป็นพ่นใหญ่ๆแลวก็แบบว่า่นก็จะขุดลงแล้วคันปลูกพิกปลูกอันผักอย่างเช่ดับงงามเนาะเศษซีว่าจําเป็นน้ำยางดรวอว่าแบบเสื้อปุ๋กอย่างมันงามบ่เนาะอย่างนี้เนาะ กางามอีบีได้พ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งสะ๊อปสีจะให้เ่ยม,มันล่นเนาะพ่อแม่พี่น้องหนาฝน,นนี่นะสะ๊อปสีเก็บน้ำมันเก็บน้ำมันกับบวัวทันเนาะนี่แต่ว่ามันกับพ่วงดกได้เนาะ,ะนะมันกับชีคุกคกคักนิดน,นึงเนาะเพราะว่า ตากล้องเข้ากับโบมีพรมีพี่น้องเป็นตากล้องเองไงนี่กำลังดกเลยต้นนี้ก็ดกพรมีพี่น้องพริกกะเป็นพริกพริกสวนเนาะพริกพริกสวนธรรมดานี่พยพแม่พี่น้องเพ็ดเอาเทอาว่าเนาะเขาอันมันก็แม่นอยู่แบบว่าพริกมันต้องเพ็ดแต่ว่ามัน มันเพชรแบบขี้ไล่เฮงเอา้าน้องซีวะมันมันเป็นยังไงเพชรแบบแบบขี่ไล่นะคือแบบแบบเพชรแบบเพชรจริงๆนะเพชรเพชรแบบว่เพื่อแผลอ่าคนอื่นเลยเราโหยพี่น,อน้องเนาะมือนีกันคึมม,มือๆนะซีหนึงมาเก็บเนาะคันมันแดดจ,จ้าดีซีโบริมาเนาะความน,นั่นเนาะมันแดดแต่ว่ามือนีแบบบรรยากาศมันกับบรรยากาศมันกค่นคนขางดีเนาะ คึมคึมแล้วกับบรรยากาศดีเนาะก็เลยแบบอาอสามาเก็บซ้ำวันนี้เนาะอันนี้ก็ตากไว้บางเธอกะแต่ว่าเมื่อก่อนนี่ชะซีก็เก็บขายน้ำอยู่เนาะช่วงแรงเมื่อกี้นี่แต่ว่าอันนี้ก็คันแบบมันลายก็คือแบบตกักตากแหงไว้เนาะตากแหงเป็นเป็นมะคริกแหงนะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นพิกแหงผกยังทั้งแหละ เข่งกระคายเนะยาะช่วงยามแรงแต่ขึ้นมันลายนะแต่เรื่องกินโบยากเราเรื่องกินนะเนาะคือได้กินพริกตลอดก็คือบุกก็คือบุกต้องซื้อนะบุะต้องซื้อพริพกอรับพี่น้องเนาะมาปลูกใช่พ่นบบนี่อุย้ยกำลังเขียวงามพแมีพี่น้องบึง่งอันหลังจากอันก็มันฉีทนนะช่วงยามแรงก็คือแบบโบได้ให้มันขาดหน้าเนาะก,ก็คือแบบ คดหน้ามอยู่ตลอดนะนะพคดหน้ามให้มันเนาะส่วงนี่แบบไปใส่ก็คือแบบจะว่าเวได้หนึ่งนะพ่อแม่พี่น้องคือแบบว่าลานกันลานเนาะน้องหม่อ่าน้องมวยเนาะตอนแรกก็ไปก้อนเนาะน้องบันนี่ฮันน้องมิ้วก็ตามไปที่ลังบัน,นีฮะคือแบบว่าส่วงส่วงดำให้ดำหน้าเลยเขาเจ้าแบบอันปิดเทอมเนาะ อ่าองเยียนเพิ่นก็บม่ได้เข่าเนาะอ่าเพิ่นก็เลยแบบถือโอกาสไปเที่ยวน้ำพอน้ำแมนะ่เนาะเพราะว่าบางเถื่อกระย่ำเล่ยย่ำนางก็เขาเจ้าเขาห้องทำฮงเฮียนแบบพอ่อแม่ก็ทำงานจังสีนะบริคอยมาหากันเนาะก็เลยแบบหาจังว่านี่แหล่ะวะเนาะชัศีก็เลยแบบว่าเอาอยู่บ้านซะเปลี่ยนให้เขาเจ้าแบบไปถกไปเที่ยวแน่นานเพราะว่าชัศีก็ไปโดนเนาะ ซาซีไปโดนอยู่แต่ว่ากักะบ่ได้บบไปนั่นนะพ่อแม่พี่น้องเนะสาะซาซีกับ่บได้ค่อยไปเที่ยวแล้วว่าเรื่องเที่ยวนะพ่อแม่พี่น้องเออหลังจากเรยียนจบมาเดียวก็มีแต่ทํางานเนาะขนาดอันอยู่ในประเทศลาวเนี่ยซาซีบอกเลยว่าซาซีตั้งแต่น้อยมากนะก็บ่ได้บบได้ค่อยไปเที่ยวใช่เนาะคือแบบโบทัวชนะประเทศลาวนะพ่อแม่พี่น้องขนาดเวียงไปเวียงจันทนี่ก็นันบ เถือกันยังได้เนาะเวียงจันท์กะไปกับบุเมนว่าไปเที่ยวบุ๋ม่นพี่น้องเวียงจันทร์ไปอันเฮ็ดต่อบัสเฮ็ดบัตเอ็มอยูเนี่ยแล้วกัอันข้างก่อนเนี่กะคิดว่าจะขึ้นไปไปเลียนเนาะคือเราจบอันโมหกโมเจ็ดไปแล้วเนาะอยู่ฝั่งลามันก็จะมีอันฝั่งลามันก็จะมีอันโมโมเจ็ดเนาะ่อแม่พี่น้องเนาะ และที่นี่เอา,มาเมื่อกี้ผิดกะเราไปน้ำนอกสำหรับคนใดที่แบบอ่ายังโบหูฮะน,นะว่า mm hmm. จะไปะเยี่ยนต่อก็เลยคิดแบบว่าเงินเนาะย้อนเงินคำกับโบมีได้พอมีพี่น้องเนาะตอนตอนตอนนั่นก็คิดว่าอันมีอันอ้ายหักคนหนึ่งเนาะที่เพิินแบบว่าอยากส่งนะแต่ว่า ซาซีก็คิดว่าเพิ่นเพิ่น,เพ,นเพิ่นกับโบไดมีถึงถึงขนาดนั้นเนาะซีจะมานั่นเห้านะซ <c oughs> าซีก็เลยว่าเลือกทางทีแบบกลับมาเนาะกลับมาจากเวียงจันแล้วก็เห็บดหบัตเห็ดยางแบบนี้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ตัดสินใจไปทํางานอยู่ฝั่งไทยเนาะเพราะว่าช่วงนั้นกลเป็นหนีเป็นสินเขาในพ่อแม่พี่น้องบางบางคนกับเห้าเป็นหนีกับเห้ากับโบเมนบบไดมี่บไดยังอีกไง ก็คือมันบบมีนี่แหละพอแม่พี่น้องเพิ่นก็ยันเพิ่นก็ยันบบให้เนาะเพิ่นก็ไปหาฮอดพอบ้านจนขึ้นฮดเมืองฮนอยหย่างเนาะว่าว่าเฮาโบไห่อย่างเสียเฮาอ่ะบบมีเนาะคนกับคนหูจักกันอยู่นะเอาง่ายๆกัเอาง่า,งอาอยๆคือเป็นดองกันเนาะเป็นดองกันฮอดฮอดกำหนดมาแบบอันทางนี้ผัดช่วงนั่นผัดเชลซีผัด ยังเฮียนอยู่เนาะเฉีก็ยังบหงว่ามันเกิดอียังขึนนนะพ่อแมีพี่น้องเนาะบันนี้ตัดสินใจไปทํางานบันนี้จนอยู่โดนเนาะคือคือเฉคือเฉลีไปนะคือตั้งตั้งใจตั้งใจไปทํางานเลยเลยเนาะตั้งใจไปทํางานแบบว่าบได้โบเวนะบได้โบเวไปทังใดนะตั้งตั้งต่อแต่เห็นงานขนาดงานนั้นร้านอาหารที่อยู่นี้ตั้งตั้งใจอยู่เนาะตั้ง ตั้งใจอยู่มาเจ็ดปีแปดปีก็คือห้ให้มันว,วิทย์หนีแล้วก็เอา้สาสั่งสั่งบ้านห้พ่อห้แม่ยู่เนาะบ่ตั้งใจหันมากกับ่บ่ไดใหญ่งานเนาะคือแบบเอาย่างอะ่ะมันจะเกิดอยังขึ้นเนะาะฟลาดพาดตกผลลุ่แบบอยังก็แล้วแต่มันเกิดปัญหาอย่างนังนๆก็คือแบบต้องทนอยู่ให้ได้นะว่าอะไรกันเนาะทนอยู่ไปว่า คือต้องเอาให้มันได้ก่อนฮนะพ่มแม่พี่น้องขั้นแบบว่าไปหาเงินเนาะขั้นแบบว่าสนนัมน,นนั่นนี่หรือว่าก็คล้ายๆแบบเอา้าพ่มแม่พี่น้องเอซีจะบอกว่าคล้ายๆแบบว่าขั้นแบบมันเกิดปัญหาอยียงขึ้นมาส่วนหลายเนาะคนกับเขาเจ้าก็จะจะบุคอยอยู่งานนั่นจะเปลี่ยนงานไปตลอดเนาะบอกว่าเพื่อนร่วมงานเป็นจังสั้นจังสี่นะเชอซีผ่านมีหรอกบู ล้านนะฮะมันมันผัดหลายคนนะี่เนาะบางเถื่อก็ตีกันเลือดตกยางออกก็มีเธอีกบนะอ็บริชชนเนาะเพราะว่าบริไปมีปัญหามีเรื่องอย่างกับเขาดอกเนาะเธีก็นทนอยู่เนาะอยู่จนเท่าแบบมันพ่อได้พ่อมีเนหน่อยหนึ่งเนาะอยู่ดดนแบบน,นี้เนาะพ่อมีพี่น้องเนาะอยู่ดดนไปลวก็พ่อแบบสั่ง สร้างบ้านแล้วเนาะพ่อแม่พี่นอ้องมันบุคอยอันนั้นป็นไงเนาะสร้างบ้านนี้ยังแล้วพ่อแบบอยู่ยกกังกะที่จริงมากนี่กะเพื่อนครัวกัยังบ่ท่านได้แล้วเลยพ่อแม่พี่นอนะ้องเนาะอ่าร่างกายสุขภาพสุขภาพร่างกายเนาะมันบ่คอยอํานวยปานไงน,น,นะพ่อแม่พี่นอ้องแบบคือแบบมันฮักโคมมาหลายปีเนาะพ่อแม่พี่นอ้องคือเฉสีบอแหละอ่า ก็เลยต้องแบบมาพักพ่อนี่แล้วก็พ่อแม่เพิ่นก็เถ่าแล้วพ่อแม่พี่น้องก็เลยแบบตรงมาอยู่น้ำเพิ่นนี่แหละจนเท่าถูกมือนี้เนาะก็เลยแบบเอ้าใครอยากไปไปเที่ยวยังกระบอกเหรเพื่อนไปก่อนเนาะเปลี่ยนกันว่าอะไรกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเปี่ยนกันฉลับกันนะ่วนนี้ลานไปแม่ไปเนาะแต่ก็เสียดายเนาะพี่พ่อเพิ่นว่าด้ไปเที่ยวนาะเพิ่นก็บ่อยากนั่นแหละ ยันมันเป็นผ้าละลูกนะพรมยิ่พี่น้องคนคิดจังสั้นได้แบบคือเข้าไปเนี่ยมันก็คาใจใจมันก็ลายเนาะพรมยิ่พี่น้องเนาะ <c oughs> นนี่ก็โอ้ช่วงนี้มันล่นเนาะหน้าฝนนี่ล่นลายให้พิกงผเนาะ แต่เชียดายให้ดีพงศ <c oughs> พี่นอ้อง <c oughs> แล้วก็มีอันเอฟซีเราเพิ่ถาม <c oughs> อ่ะอาแบบว่าเชียกลับเลยบโบมือมือใดจะลงมาอย่างสี่นะแต่ว่าขั้นว่าเชียไปนะก็คือจะบดได้ไปทำงานดอกพ่อแม่พี่นอ้นองเนาะเพราะว่าขั้นไปทำงานนะ่ะเชียไปนะ่ะเชียอยูโดนได้แต่ว่าขั้นไปทำงานแบบ ทั้งพ่อแม่วันนี้ขั้นแบบไปไปเที่ยวที่ซื่อนอะคือแบบไปท่องเที่ยวแบบไปเยี่ยมยามไปนั่นซื้อนี้ได้อยู่พ่อแม่พี่นอ้องขั้นซีนั่นก็ต้องรอบางคนเนาะสุขสุขภาพแข็งแห้งอย่างที่นะเทาก็จะได้ลงไปอยู่นี่พอแมพี่น้องได้ชั้นนี้แด้วนี่พีิเนาะต่างแห่งไว้เพราะว่า อันนี้ก็งามเดยพอมีพี่น้องเนาะหลังจากฝนตกอยียงได้ก็เบนสีจะ้ะนี่คืบๆ่เนาะมือน,นี้เนะาะมึงคอยพี่น้องต้นนี่หมากง,งามหฮงเนาะดกๆหน่ยเห็นบ่ต้นหมากย,ยาวๆพริกสวนเนาะ เสียสีว่าฝนก็ร่างจะมาเลยเก็บแล้ววะเด้เก็บอ่าพริกมีฝนเดอพ่อแม่พี่น้องมานี่นี่กำลังออกหมากงามนนเนาะไปเอากระมาเก็บฟังนี่ก่อนอาต้นนี่กับแม่พี่น้องลนลายเลยนี่เก็บพริกคนเดียวเนาะมานี่เนาะ <c oughs> มือกล้องกับมือกล้องคนเดียวเด้มมอมนีพอไหมพี่นอ้องอันนี้กัช่วงนี้ก็จะอยู่นิ่งๆเนานะน้องไส้ก็ไปแล้วมีแต่อยู่กบพอเนาะสองคนแบบนั้น,น,นจะพู้แหละร่อเท่าพูนมากพูดแหละจังแบบเคลื่อนทีเนาะพ,นพี่น้องเนาะ ฝากฝากติดตามรับชมในเดอ้อพ่อแม่พี่น,อนอ้องเนาะเบอร์เกอซาซีกะอ่าเคลื่อนที่ไปทังใดอาจจะเห็นดอกเนาะบันเมมาเนาะว่าจะไปทางใดแน่อาจจะออกขึ้นากขึ้นที่ยังได้บะกได้แนเนาะพ่อแม่พี่น,อนอ้องเนาะอ้าบุกฟิล่นลอ์นี่พ่อแม่พี่นอ้องอ้าก็มาเก็บต้นนี้ก่อน ต้นนี้ก็ต่ำเหงโอ้ยกำลังงามได้เนาะพริกเก็บแล้วก็เอาไปตากเลยพอม่พี่น้องเกำลังดกกำลังงามพอดีเลยนะพ่อพี่น้องเนาะ,ะเก็บพริกแล้วแล้วก็จะมาเสียหญนาให พริกพ่อแม่พี่น้องเลยทั้งนี้ชะศรีกับปุ๊กพริกคือกันแต่ว่าปั๊ดจนแบบว่าอันนั้นน,ำน,ำน,นําบ่ท่านพ่อแม่พี่น้องเบิ้งชะศรีจะเอาให้เบิ้งนี่ข้างหน้าจะต้นพริกเนาะเห็นบ่ต้นพริกของชะศรีแต่ว่าหญ้านี่เกิดร้ายเนาะฝนตกมากเลยโอ้โหปั๊ดพ่อแมอ่พี่น้องหยาเบิ้ง อันนี้ต้นมะฮุงวนตกใส่ตะกี้เป็นเบิรงสีให้เบิรงห้าสะีจนเบิรงมาออกเนาะว่าตัวใดเป็นเป็นหนาตัวใดเป็นพริกอันนี้ก็จะมาเสียหนาให้พริกก่อนเพราแม่พี่นอ้องเพราะว่ามันกับบุคอยแดดบันไดเนาะสวงสวงนี่พอฝนมันตกนะเนะาะเบอรงสีอันมันนี่ก็ป๊าบพรอแม่พี่นอ้อง มันนี่ก็ไล่ไล่คนนี้อ่ะเบิ่งเนี่ยเนี่ยฮะพ่อแม่พี่น้องช่วงนึ่งงานจะทีเกี่ยวกับเหงื่อเนาะนะแต่เมื่อนี้ค่ะจะมาเสียออกเนี่ยเสียเนี่ยเพราะว่าพิษเมื่อเกิดเนาะเนี่ยจุดลายทั่วเนี่ยแล้วก็อันจุดลายที่ บราเห็นหัวผิกชีไหมต้นเนี่ยร้ายกูอต้นพริกกาจจนเหี่ยวเสาลงไปเนาะเพราะว่ามันเนี่ยเกิดราน เชาวีรู้สึกว่าฝนจะมาเนาะต้องพูดแหละกลับก่อนเลยนะฝนมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เเลยจะซีปิดคลิปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกดซับสไครเนาะเพื่อโบอผ่านคลิปใหม่ๆเลยเนาะได้ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวซีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย,บายสบายดีเดอ้อ